เช็คน้ำมันเครื่องตอนไหนดีที่สุด และไม่ควรเช็คตอนไหน มาดูวันนี้หนึ่งเลยครับผม ที่ไม่ควรเช็คเลยนะคือหนึ่งรถ ดับปุ๊บแล้วเช็คเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ห้ามเด็ดขาด เพราะว่าอะไรน้ำมันครับผมน้ำมันเครื่องนะ เวลาดับเครื่องเสร็จเราต้องจอดไว้ 1-3 นาทีนะผมเพื่อให้น้ำมันเครื่องเนี่ยมันลงไปอยู่ฐานข้างล่าง แล้วเราถึงจะดึงอย่างเงี้ยปุ๊บขึ้นมา แล้วเราก็เช็ค มันจะได้ความแม่นยำมากกว่ากันหรืออย่างที่สองที่ไม่ควรเช็คนะ อย่างที่สองเลยคือรถสตาร์ทอยู่ รถสตาร์ทอยู่นะน้ำมันเครื่องมันก็จะขึ้นมาวิ่งในระบบมาเลี้ยงในระบบนะ คือเราไม่สามารถเช็คได้เพราะว่าความชัดเจนของน้ำมันเครื่องมันไม่มีแล้วเราก็จะคิดว่าน้ำมันเครื่องของเราเนี่ยขาดแล้วเราก็ไปเสียเงินทุกวันทุกวันทุกวันทุกรอบ เสียเงินฟรีและควรเช็คตอนไหนดีที่สุดหนึ่งเลยรถจอดดับสนิท1-3 นาทีไม่เกี่ยวกับร้อนไม่ร้อนนะจอดดับสนิท 1-3 นาทีนี่แหละควรเช็คเพราะว่าเราจะได้รู้ถึงความแม่นยำของน้ำมันเครื่องว่าขาดหรือไม่ขาดก็ฝากไว้ครับผมสำหรับ FC ท่านไหนนะที่ ตามหาเอาใหม่3 4สำหรับ FC ท่านไหนที่มีความรู้เกี่ยวกับการเช็คน้ำมันเครื่องแล้วก็ไม่เป็นไรแต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็คลิปนี้อาจจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆไม่มากก็น้อยเพื่อให้ FC หลายๆท่านนำไปปฏิบัติใช้ก็ฝากไว้ผมอยากได้ความรู้ดีมาดูคลิปเสียบ่อยๆนะจ๊ะรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายบ๊ายบาย